ร็วหน่อย ไม่ ไม่ได้แจ้งเพื่อนๆหรอกค่ะ สะดวกก็เข้ามา ไม่สะดวกก็ไม่เป็น ฝนจะตกไหมมีเมฆอยู่นะวันนี้ ค่ะ ยังไงก็ขอ อืม โอ้ทรัพย์สินดู สอง อ่าระบบระบบ เฟซบุ๊ก เหมือนจะเริ่มเปิดค่าการมองเห็นได้มากขึ้นค่ะ เริ่มเริ่มขึ้นมาหน่อย อ่าดูทรัพย์สินจะจับอะไรล่ะลูกเอ้ย เข้ามาแล้วก็ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ค่ะ มาให้พี่แจ่มทราบด้วยค่ะ รู้ด้วยเนาะพี่แจ่มจะได้กลับไปเยี่ยมถูก ค่ะรู้รู้ว่าติดไว้ค่ะ ตอนนี้ พอดีมันมีจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายนะคะ ที่บ้านพี่สาวร้านค้าไงค่ะมีขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมห้องพี่ห้องพี่แจ่มห้องเล็กๆ แต่ก็จะพบปะยืนยันตัวตนแบบนี้ไปประจำ ไปไม่เห็นแล้วลูกมันมืดมองไม่เห็นแล้วเนาะเราปิดหน้าต่างดีกว่ามองไม่เห็นละอืมเนี่ยนี่ย่าเล็กมองเห็นเรานะ เนื้อย่าเล็กมองเห็นเรานะลูกเนี่ย เออหนูช้อนหนูอยู่นู้นลูกช้อนหนูอยู่นู้น ค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ค่ะ ช่วงนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณกิ่งแก้วยังอยู่หรือเปล่า ยังไงพี่แจมก็ช่วง ช่วงนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณกิ่งแก้วยังอยู่หรือเปล่า ยังไงพี่แจมก็ช่วงดูดูดูเจ้าของเพจเนี่ยดูเจ้าของเพจตัวจริงค่ะทรัพย์สินเนี่ยดู ดูโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝาก ทักทายกันได้นะคะ พี่แจ่มเป็นคนโคราชค่ะแล้วคุณกิ่งแก้วหลายคนแต่ว่า แต่ว่าบางทีเขาก็อาจไม่ใช่ไม่ใช่ creator เนาะบางทีก็ไม่สะดวกค่ะไม่สะดวกไม่สะดวกเข้ามาชมเออว่าจะเอาให้ให้เสร็จกี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งเป้าแต่ที่เป็นกำลังใจที่มีกำลังใจไลฟ์สดทุกวันนี้คือหนึ่งเพื่อน creator น่ารักอร่อยไหมลูกตอนนี้ อร่อยไหม สวัสดีค่ะวันนี้พี่แจ่มมาพบเร็วหน่อยนะคะ วันนี้พี่แจ่มสะดวกหกโมง ก็มา ได้แป๊บเดียวบางทีก็ไม่สะดวกเนาะต้องนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนกลางวันก็ ประมาณสิบโมงกว่าๆเนี่ยก็ต้องเอาทรัพย์สิน ค่ะเปิดค่าการมองเห็นเนาะ เดี๋ยวพี่แจ่มก็จะได้รู้ว่าใครเข้ามานะคะ โอ้ขอบคุณทุกเข้ามาขอบคุณย่าเล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยกำลังใจดีมากๆเลย เออโอเคย่าเล็กก็น่ารักหนูมีแล้วนะแฟนคลับน่ะ เปิดไลฟ์สดไว้ระบบตัดไป ก็เลยจะเปลี่ยนเวลาที่จะหกโมงขึ้นหกโมงดูแลทรัพย์สินมั่งอะไรมั่งค่ะจะเอาที่พี่จำต้องเลี้ยงหลานหลานด้วยทรัพย์สินต้องนอนประมาณ กินนมนอนประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ แวะบ้านเพื่อนค่อนข้างจะได้ครบ ทุกคน แล้วก็เร็ว ค่ะยังไงก็ ของ ไปส่งนู่นเขาเรียกอะไรนะประทายหรือลำทะเมนชัย ไปส่งของ อร่อยไหมลูกอืมอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ น้องน้องไอติมอายุเท่าไหร่แล้วคะยาเล็ก เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดเหรอคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ อืม อืม กินข้าวอยู่สี่โมงครึ่ง ทุกครับย่าเล็กลูกย่าเล็กมามองเห็นเห็นเห็นเราหมดแล้วเอาเร็วๆทักทักทาย ทรัพย์สินทักทายย่าเล็กสิลูกไก่โมงเลย อืมใครเข้ามาหาเราลูก เจิบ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 มีคนเข้ามา <laughs> ลูกให้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้อะไรอะไรมันหลายอย่าง ก็พยายามทำให้ได้เป็นประจำก่อน โพสผมล้มนิดหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะคะสวัสดีขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดคอม เป็นดวงตา ค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์นะคะทักทายกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลย อืมใครเข้ามาหาเราลูก เจิบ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 มีคนเข้ามา ขอบคุณนะคะไม่รู้ไม่ทราบว่ายังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่า ไม่แน่มากค่ะกำลังใจดีๆมากๆเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจำก็จะลงแล้วค่ะลงแล้วเอ่อบายบายค่ะ ขอบคุณมากนะ ตะตะถึงถึงตะถึงถึงถึงตะถึงถึงตะถึงถึงแล้วพี่จำก็คิดว่าจะลงเวลานั้นมากกว่าดีกว่าดีกว่าที่พี่จำลงลงทุ่มครึ่งแต่พี่จำปล่อยปล่อยหน้าหน้าจอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆด้วยค่ะรู้สึกว่ามีความสุข แต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าค่ะรอรอ รอให้ เออประมาณถ้าทุ่มขึ้นนะถ้าเห็นขึ้นน่าจะเลทประมาณทุ่มทุ่มสิบทุ่มยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวจำจะแวะเข้าไปหาน้องโป้งด้วย เดี๋ยวป้าจำชงนมให้เนาะอืม หนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวป้าจำชงนมให้โอเคไหมลูกทักทายเพื่อนๆไปก่อนนะเพื่อนตามเวลาก่อนนะหนูต้องต้องช่วยป้าจำก่อนอย่าเพิ่งงงแงอย่าเพิ่งงงแงเพราะมันมันไม่ใช่เวลาของหนูนะตอนนี้ไปค่ะเออ ขอบแล้วแล้วแล้วน้องโป้งขึ้นไลฟ์สดไหมคะย่าเล็ก น้องโป้งตอนเนี้ย อืมเพราะว่าทรัพย์สินจะกินข้าวอยู่ประมาณนู่นนะคะสี่โมงครึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มหิวนมแล้วอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้แจ่มจะขอบคุณย่าเล็กนะคะขอบคุณมากๆเลยกำลังใจดีมากๆเลย เออโอเคย่าเล็กก็น่ารักถึงทุ่มหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะคุณกิ่งแก้วที่มาเป็นกำลังใจให้ เอ่อพี่แจ่มนะคะกับทรัพย์สินเนาะขอบคุณ ร้อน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  อืม เออ บอมบอมบอมอ่ะดูได้ดูไก่ได้ ดูไก่ ยืนยันตัวตนนะคะขอบคุณทุกที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากๆเลย ค่ะไลฟ์สดพี่แจ่มผ่านบ้านใครก็แวะมาทักบายบายละ ย่าเล็กเอ้ยจุ๊บจุ๊บด้วยลูก เอ้ยส่งจูบให้ย่าเล็กด้วยทรัพย์สินทรัพย์สินส่งจูบด้วยทรัพย์สินจะทรัพย์สินจะข้างนอกไปก่อนนะคะตอนนี้ ค่ะเพื่อนเข้ามาแล้วก็สวัสดีนะคะสวัสดีทักทายเพื่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อนกำลังใจ ค่ะตอน ใช่ ค่ะเขายังเล็กไงแต่ว่าก็ก็อยู่ทักทาย ก็อยู่เป็นก็จะมาไลฟ์สดเวลานี้วันละวัน วันนี้ก็ค่อนข้างจะทักทายเพื่อนๆคอมเมนต์ ทักทายเพื่อนๆตามเวลาก่อนลูกหนูอย่างงอแงนะ เดี๋ยวป้าจำให้กินนม ทักทาย เพราะว่าทรัพย์สินจะกินข้าวอยู่ประมาณนู่นนะคะสี่โมงครึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มหิวนมแล้วอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้แจ่มจะ ยองปอมเตะบอล ยังไม่กลับไม่มีใครดูน้อง พี่จอมก็ยังไม่มา จะถึง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวเข้าไปจังหวะทรัพย์สินตื่นพอดี ค่ะยังไงก็เดี๋ยวยังไงพี่แจมจะแวะเข้าไปนะคะคุณออสถ้าถ้าเข้ามาฟังมีคนเข้ามา อืมอืมอืมตึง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 น่ารัก อายุเท่าไหร่แล้วคะ น้องอะไรนะน้องไอติมใช่ไหมคะน้องไอติมเนาะ น่ารักมากตายพี่แจมพี่แจมก็เป็นคนอย่างนี้แหละค่ะสบายไม่ต้องเครียด ถ้าถ้าช่วงไหนจะจริงจังหรือว่าต้องลุกลุกก็คือลุกนอนแล้วล่ะย่าเล็กขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่พี่แจม รัก อายุเท่าไหร่แล้วคะ น้องอะไรนะน้องไอติมใช่ไหมคะน้องไอติมเนาะ น่ารักมาก เป็นเด็กกอแข้งกอขาอยู่เนาะ <laughs> เป็นเด็กน้อยๆข้างนอกก็ค่อนข้างจะ